นี่ เช้านี้นะคะ นี่ นี่ลูกไม้นะคะ โตไวแบบโตแบบนี้เลยค่ะ โตแบบนี้เลยอะ่ะ โตมาก สูง นี่ค่ะ ต้นใหญ่ฟอร์มแบบสวยอย่างนี้เลยค่ะ ต้นใหญ่อะ่ะ ลูกไม้นะคะนี่ วันนี้เปลี่ยนกระถาง อันนี้มันห้านิ้ว เปลี่ยนกระถางสิบนิ้วนะคะ ฟอร์มใหญ่มากเลยพี่น้องดูดิ ตรงนี้ถอนหญ้า ถอนหญ้าตู้นี้ ดูรากดิพี่น้อง ดูรากนุ่น พยาพี่น้องดูดิ ต้นใหญ่มากมายอ่ะพี่น้องดูดูมือโอนะ ดูมือโอ ใหญ่กว่ามือแบบมากเลยนี่ นี่ค่ะนี่มือโอเนาะ สวยมากพี่น้อง ดูดิ วางแบบนี้ โหพี่น้อง ฝากติดตาม โอด้วยนะคะฝากติดตามด้วยเพจ นี้นะคะเพจโอ๋นะรู้ยังนะคะฝากด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ